3.0 นายสุภชัยจำนงศาสตร์ .78 นายมงคลศรีสุดเกรดเฉลี่ย 3.76 นายวัชระหัตถีชาติ สาขาวิชาเครื่องกล เกรดเฉลี่ย 3.7 สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3.65 นายกฤติชัยหนูราช สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง เกรดเฉลี่ย 3.64 นาย 3.62 นายสอนรามสังขมาลัย สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3.62 นายปรมัตถ์สุทธิแสน สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเฉลี่ย 3.59 นายพานุพงษ์หานชัย สาขาวิชาโยธา เกรดเฉลี่ย 3.59 นายดำรงศิลป์สินขอน สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง เกรดเฉลี่ย 3.5 วิชาอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3.58 นางสาวจุฑัยรัตน์สนิมคำ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3.58 นางสาววาสนาสมใจ สาขาวิชาโยธา เกรดเฉลี่ย 3.57 นายสมหมายพลพรหม สาขาวิชาเทคนิค สาขาวิชาเครื่องกล เกรดเฉลี่ย สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์นนทลักษ์สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3 วิชาการก่อสร้าง เกรดเฉลี่ย สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง เกรดเฉลี่ย 3 วิชาเครื่องกล เกรดเฉลี่ย 3.52 นายรณชัยสมเฉลี่ย 3.73 นายณัฐพงษ์เสนามงคล สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3.73 นายจตุรงค์พิมพ์พระศรี สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3.73 นายปฏิภาณพรหมวัน สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ยตาแสง สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย 3.68 การก่อสร้าง เกรดเฉลี่ย สาขาวิชาเครื่องกล เกรดเฉลี่ย 3.62 นายพงศธร กิจนาโน